สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Independence Day ปี สองพันสิบหก ยี่สิบ ปี หลังจากการรุกรานครั้งแรกของเอเลี่ยน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โลกได้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ชาติต่างๆเลิกขัดแย้งกัน และก่อตั้งองค์กร อี เอส ดี โดยนำชิ้นส่วนจากยานที่ตกในสงครามครั้งก่อน มาพัฒนาเทคโนโลยีวิศวกรย้อนกลับ ทำให้มนุษย์นั้นสร้างระบบเตือนภัยเพื่อป้องกันการคุกคามจากนอกโลก อี เอส ดี ตั้งสำนักงานใหญ่ที่ Area ห้าสิบเอ็ด รวมถึงฐานทัพบนดวงจันทร์ ดาวอังคาร แต่สิ่งที่มนุษย์ไม่รู้ก็คือ ยังมีเอเลี่ยนเฝ้ามองโลกอยู่ เพราะอดีตประธานาธิบดียังคงฝันร้ายถึงมัน เขาเห็นภาพวงกลม ที่เขาไม่สามารถหยุดวาดมันได้ ในขณะเดียวกันที่ฐานดวงจันทร์ แจ็คและชาลีกำลังติดตั้งชิ้นส่วนของระบบป้องกัน เพื่อที่จะสร้างอาวุธยักษ์ขึ้นมา แต่เกิดปัญหาเครื่องลากไม่สามารถยกอาวุธขึ้นได้ ผู้บังคับการจาง ก็เลยสั่งให้พวกเขาถอยออกมา แต่แจ็คก็ฝืนคำสั่ง เขาใช้ยานของตัวเองดันอาวุธขึ้นไป และเปิดใช้งานเครื่องยนต์ฟิวชั่น แม้จะเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมาก แต่ทว่าแจ็คนั้นก็สามารถทำให้อาวุธเข้าที่ได้ทันเวลา เมื่อกลับมาถึงฐานทัพ จางก็สั่งลงโทษเขาด้วยการกักตัว ในขณะเดียวกันที่ Area ห้าสิบเอ็ด พลเอกอดัมก็ได้รับแจ้งว่า เอเลี่ยนที่จับไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเริ่มตื่นตัว อดัมก็เลยต้องปรึกษาผู้อำนวยการ อี เอส ดี แต่เขาก็ไม่สามารถติดต่อกับผู้อำนวยการได้เลย เพราะเดวิดกำลังอยู่ในแอฟริกากับฟลอยด์ พวกเขาได้พบกับอัมบูตู ที่เป็นหัวหน้ากองกำลังต่อต้าน ซึ่งฐานของพวกเขาก็ถูกล้อมด้วยกระดูกเอเลี่ยน แม้ชาวบ้านจะไม่พอใจที่เห็นเดวิด แต่แคทเธอรีนก็ช่วยห้ามและยืนยันว่าเดวิดมากับเธอ แคทเธอรีนนั้นทำงานที่นั่น เพื่อศึกษาการเชื่อมต่อทางจิตกับอัมบูตู ที่เขานั้นมีต่อเอเลี่ยน เธอพาเดวิดไปดูยานที่ลงจอดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ชาวบ้านแถวนั้นได้ต่อสู้กับเอเลี่ยนจากยานนั้นมาถึง สิบ ปี อัมบูตูอธิบายว่า ยานเริ่มส่องแสงเมื่อสองวันก่อน และพวกเขาก็ยังพบหลุมขนาดใหญ่ ที่แสดงว่าเอเลี่ยนเคยพยายามขุดเข้าไปในแกนกลางของโลก แต่หยุดลงเมื่อยานแม่ถูกทำลายในสงครามครั้งแรก และเมื่อพวกเขาเดินทางเข้าไปในยาน ก็พบว่าคอมพิวเตอร์ของยานกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เดวิดรู้ทันทีว่ามีคนตอบรับสัญญาณนั้นแล้ว ณ บนดวงจันทร์ แจ็คกำลังวิดีโอแชทกับแพทริเซียแฟนสาวของเขา ส่วนลูกสาวของวิลมอร์ เธอก็ได้บอกว่ากองบิน International Agency จะมาเยี่ยมฐานที่ดวงจันทร์ และหนึ่งในนั้นก็คือดีแลน ซึ่งเคยมีเรื่องทะเลาะกัน หลังจากเกือบทำให้ดีแลนเสียชีวิตระหว่างการทดสอบการบิน และแพทริเซียก็ต้องการให้แจ็คยอมรับความผิด เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อน ไม่นานกองบินก็มาถึงและทุกคนก็ตื่นเต้นที่ได้พบกับดีแลน เขานั้นเป็นลูกชายวีรบุรุษสงครามอย่างสวีเวน ขณะทานอาหารกลางวันแจ็คนั้นก็ได้เจอกับดีแลน แทนที่เขานั้นจะปรับความเข้าใจ เขากลับยั่วยุจนทำให้ดีแลนต่อยเขา จางจึงเข้ามาช่วยปกปิดเรื่องให้ โดยอ้างว่าแจ็คแค่ล้มลงก่อนที่แจ็คจะกลับไปที่ห้องและยอมรับกับชาลีว่าเขาอาจจะล้ำเส้นเกินไป ในวันรุ่งเช้าในแผนกของการแพทย์ Area ห้าสิบเอ็ด ดอกเตอร์ไอแซคได้ไปเยี่ยมโอเคน ซึ่งสามีของเขาก็เป็นผู้อำนวยการวิจัย ที่ตกอยู่ในอาการโคม่าตั้งแต่สงครามครั้งแรกไอแซคตกใจเมื่อโอเคนตื่นขึ้นมา และรู้ว่าเวลาผ่านไปถึงสองทศวรรษเขาได้เห็นว่าไอแซคเปลี่ยนไปมากในขณะเดียวกันอาดัมก็ได้รับข่าวว่า ฐานบนดวงจันทร์เรียถูกทำลายจนหมดสิ้น ตอนนี้พวกเขาอยู่ในภาวะเตือนภัยขั้นสูงสุดในแอฟริกานั้น เดวิดก็ได้รับแจ้งเรื่องนี้แต่แคทเธอรีนก็ยังคงหมกมุ่นกับการวิเคราะห์ภาพวาดวงกลมที่มีอยู่ทุกที่บนโลกอัมบูตูจึงพาพวกเขาไปยังสำนักงาน และแสดงภาพวาดที่เขาสร้างขึ้นจากนิมิตตั้งแต่ยานตื่นขึ้นภาพวงกลมเหล่านั้น มันดูคล้ายกับอุปกรณ์บางอย่างและเขาสามารถถอดรหัสบางส่วนของภาษาเอเลี่ยนได้อีกด้วยณบนดวงจันทร์แห่งนั้นความตื่นตระหนกก็ได้เกิดขึ้น เมื่อพวกเขาได้เห็นวังวนที่ก่อตัวขึ้นในบรรยากาศซึ่งมันเป็นรูหนอนที่ปล่อยเครื่องจักรรูปทรงกลม ซึ่งเป็นเหมือนนิมิตของอัมบูตูที่ปรากฏขึ้น พวกเขาจึงส่งสัญญาณถึงประธานาธิบดีและเดวิดในตอนนั้น เดวิดสังเกตเห็นว่ามันไม่ใช่ยานแบบเดียวกันที่เคยรุกรานโลกแต่ประธานาธิบดีคิดว่าเราควรจะโจมตีก่อน หลังจากการลงมติของสภา อี เอส ดี การโจมตีก่อนจึงเป็นมติที่เอกฉันท์จางจึงเปิดใช้งานอาวุธยักษ์ของฐานและก็ยิงยานทรงกลมตกไปอย่างง่ายดายจากนั้นเดวิดก็ได้ขอให้พวกเขานำมันกลับไปศึกษา และประธานาธิบดีก็ตกลงที่จะส่งทีมวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจสอบส่วนเดวิดนั้นก็ถูกเรียกตัวกลับวอชิงตัน ด้วยเหตุผลทางการเมือง และเหตุการณ์นั้นมันก็ทำให้เขาโกรธเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันประธานาธิบดีก็ประกาศต่อสาธารณชนว่าพวกเขาได้ปกป้องโลกจากการโจมตีครั้งที่สองได้แล้วแต่พอประธานาธิบดีวิทมอร์ได้ยินข่าวเขากลับรู้สึกกังวล เพราะเขาสัมผัสได้ว่าเอเลี่ยนครั้งนี้ไม่ใช่กลุ่มเดียวกับที่เคยมาแพทริเซียนั้นพยายามปลอบใจเขาและเชื่อมั่นในประธานาธิบดีคนใหม่ วิลมอร์จึงยอมพักไปก่อนแต่เมื่อเธอเข้าไปตรวจสอบภายหลังเขากลับหายตัวไป ในขณะเดียวกันแจ็คก็รู้สึกเข้าใจเดวิดและก็ต้องการช่วยเหลือเขาแอบขโมยยานอวกาศและบินกลับไปยังแอฟริกันเพื่อรับเดวิด ฟลอยด์ อัมบูตู และแคทเธอรีนหลังจากฝ่าฟันอุปสรรคของยานเก่าอย่างทุลักทุเล พวกเขาก็พบกับยานทรงกลมที่ตกลงมา และแจ็คกับเดวิดก็เตรียมพร้อมที่จะดึงมันกลับในขณะเดียวกันที่ฐานโลกประเทศอเมริกา ก็กำลังจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบชัยชนะในสงครามครั้งแรกวิลมอร์ปรากฏตัวขึ้นกลางงาน และขัดจังหวะการพูดของประธานาธิบดีเขานั้นพยายามเตือนทุกคนถึงภัยที่กำลังจะมาถึง แต่ทันใดนั้นเองเขาก็เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลโอเคนก็กำลังวาดสูตรคณิตศาสตร์บนผนังและจู่ๆเขาก็ปวดหัวอย่างหนักเช่นเดียวกับอัมบูตู ณบนดวงจันทร์ ความตื่นตระหนกได้แพร่กระจายไปทุกที่ เมื่อทุกคนได้เห็นยานแม่เอเลี่ยนลำใหม่มาถึงและลดระดับลงใกล้กับพื้นที่ ชาลีจึงรีบเข้าควบคุมยานและก็ได้รับแจ็คกับเดวิดขึ้นยานก่อนที่พวกเขาจะถูกบดขยี้อดัมได้รับสัญญาณเตือนจากโลกและยกเลิกการเฉลิมฉลองในขณะที่แจ็คก็ได้ควบคุมยานเพื่อให้ชาลีใช้แขนของหุ่นยนต์จับทรงกลมที่พวกเขาเก็บมาได้เอาไว้แต่ในจังหวะที่กำลังจะบินหนีไป พวกเขากลับพบว่ายานแม่ของเอเลี่ยนมันมีแรงดึงดูดมหาศาลและดึงยานของพวกเขาเข้าไปหา ผู้บังคับการจางจึงสั่งให้นักบินทุกคนเตรียมพร้อมและเปิดใช้งานอาวุธยักษ์ของฐานทันทีแต่ทว่าในจังหวะนั้นการยิงของนักบินก็ล้มเหลวและยานแม่ของเอเลี่ยนก็โต้กลับทันที จากนั้นเขาก็สั่งอพยพทุกคนออกจากฐานก่อนที่ยานจะเข้ามาใกล้และทำลายชิ้นส่วนหนึ่งของดวงจันทร์ รวมไปถึงฐานทัพ อี เอส ดี อีกด้วยในตอนนั้นพวกเขาพยายามเปิดใช้งานระบบป้องกันวงโคจร แต่ยานแม่ก็สามารถทำลายดาวเทียมทั้งหมดก่อนที่จะทันได้ยิงตอบโต้ไม่กี่นาทีต่อมา ยานแม่ของเอเลี่ยนก็เดินทางมาถึงโลกพร้อมกับดึงยานของแจ็คลงมาด้วย แรงดึงดูดจากยานแม่เริ่มทำลายเมืองต่างๆดึงทั้งผู้คนและอาคารเข้าไปในอากาศเดวิดสังเกตเห็นว่า ยานแม่ตั้งใจลงจอดในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ส่วนแจ็คก็ต้องทำการบินที่ซับซ้อนเพื่อหลบหลีกเศษซากที่กระจัดกระจายจากแรงดึงดูดนั่น ทางด้านของประธานาธิบดีก็สั่งให้อพยพทุกคนออกจากเมืองแต่ทว่าเรือบางลำก็ไม่ได้รับข้อความนี้เนื่องจากว่ามันกระทันหันเกินไป ส่วนทางด้านของจูเลียที่เป็นพ่อของเดวิดเขาก็กำลังนั่งเรืออยู่และก็ได้เห็นยานแม่เขาจึงรีบโทรหาเดวิดเพื่อบอกว่า ยานแม่ลำนี้มีขนาดใหญ่กว่าครั้งก่อนเป็นอย่างมากแต่สายก็ถูกตัดขาดเมื่อยานแม่ลงจอดและนั่นก็เลยทำให้เรือของจูเลียตชนกับเรืออีกลำส่วนประธานาธิบดีนั้นก็เดินทางมาจากดวงจันทร์เพื่อมาช่วยปกป้องโลกแต่เขาก็กลับมาไม่ทัน และได้เห็นว่าแม่ของเขาเองก็เสียชีวิตพร้อมกับอาคารโรงพยาบาลที่พังทลายวิลมอร์และแพทริเซีย จึงออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเอเรียห้าสิบเอ็ดก็เพื่อที่จะพบกับอาดัม และในขณะที่โอเคนแอบหลบหนีจากห้องของเขาและเขาก็ยังเข้าร่วมประชุมอีกด้วย จู่ๆเอเลี่ยนที่ถูกขังไว้ก็เริ่มมีอาการคลั่งโอเคนก็เลยเชื่อว่าเหล่าเอเลี่ยนกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะที่กำลังจะมาถึงในขณะเดียวกันเดวิดและกลุ่มของเขาก็มาถึงฐานทัพวิลมอร์นั้นได้แอบเข้าไปในห้องที่ปิดผนึกและปล่อยเอเลี่ยนตัวหนึ่งออกมาเพื่อทำการสื่อสารกับมัน เอเลี่ยนได้ใช้หนวดจับวิลมอร์และได้พูดผ่านเขาว่าเธอมาแล้วเธอคือทุกสิ่งแคทเธอรีนจึงรีบแสดงสัญลักษณ์วงกลมที่พบให้กับเอเลี่ยนดูพร้อมกับถามว่ามันหมายความว่าอย่างไร แต่คำถามนี้กลับทำให้เอเลี่ยนโกรธจัดเมื่อทหารเห็นว่าเอเลี่ยนกำลังจะฆ่าวิลมอร์พวกเขาก็เปิดฉากยิงเพื่อหยุดมันแต่ทว่ากระสุนกลับไม่สามารถทำอะไรได้เลยทันใดนั้นเองอัมบูดูก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลาเขาได้ใช้ดาบโจมตีเอเลี่ยนซึ่งร่างที่เห็นแบบนั้นก็เป็นเพียงชุดเกราะเพื่อป้องกัน และเมื่อชุดเกราะแตกออกมันก็ได้เผยให้เห็นเอเลี่ยนตัวแรกที่ซ่อนอยู่ภายใน อัมบูตูจึงใช้โอกาสนี้สังหารมันในที่สุดในเวลาเดียวกันนั้นบริเวณชายฝั่งกลุ่มพี่น้องที่กำลังสูญเสียพ่อแม่ก็กำลังพยายามขับรถหลบหนีพวกเขาพบกับเรือของจูเลียสที่ถูกทำลายและพบว่าเขานอนหมดสติอยู่ข้างในหลังจากตรวจสอบและยืนยันได้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่พวกเขาก็เลยพาจูเลียสไปด้วยส่วนทีมจากเอเรียห้าสิบเอ็ดก็กำลังสแกนยานแม่ซึ่งช่วยให้เดวิดเข้าใจความหมายว่าเธอคือทุกสิ่งนั้นเป็นเพราะว่าเหล่าเอเลี่ยนทั้งหมดทำงานเหมือนกับรังผึ้งพวกมันถูกควบคุมโดยราชินียักษ์ซึ่งก็เพิ่งเดินทางมาถึงโลกภาพสดจากเครื่องบินสอดแนมใต้ทะเลถูกส่งกลับมา และแสดงให้เห็นว่ายานแม่กำลังขุดเจาะโลกเหมือนครั้งก่อน จุดหมายของมันก็คือการเจาะทะลุถึงแกนหลอมเหลวของโลกและถ้ามันทำสำเร็จโลกทั้งใบก็จะถูกทำลายและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็จะสูญสิ้นไป เดวิดจึงชี้ให้เห็นว่าในสงครามครั้งก่อนนั้นพวกเขาชนะด้วยการทำลายยานแม่ ซึ่งตอนนี้ราชินีของพวกมันก็น่าจะอยู่ในยานลำนั้น และนั่นก็หมายความว่า ครั้งนี้พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำลายยานแม่ที่ทรงพลังแต่ต้องสังหารราชินีแทนหลังจากประธานาธิบดีอนุมัติภารกิจนักบินทุกคนก็ต้องเตรียมพร้อมเครื่องบินโดรนจะบินนำเพื่อปิดใช้งานเกราะป้องกัน จากนั้นนักบินจะคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดที่จะยิงหัวรบฟิวชั่นเย็นซึ่งสามารถยิงทะลุเกราะและสังหารราชินีได้นักบินเริ่มปฏิบัติการโจมตีใกล้ยานแม่แต่ทันทีที่พวกเขาเข้าใกล้ ยานแม่ก็เปิดระบบป้องกันอย่างแน่นหนา ทำให้เครื่องบินรบต้องบินหาช่องโจมตีแต่ระบบป้องกันนี้แข็งแกร่งเป็นอย่างมากทำให้มนุษย์ไม่สามารถทะลวงเข้าไปได้ แม้ว่าพวกเขาจะพยายามแต่ก็สูญเสียเครื่องบินทิ้งระเบิดไปถึงสองลำแจ็คก็เลยเสนอแผนใหม่ที่บ้าบินกว่าเดิม เขาแนะนำว่า พวกเราควรบินทะลุเข้าไปในยานแม่โดยตรงเพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่สามารถโจมตีได้ประธานาธิบดีจึงเห็นด้วยแม้จะรู้ว่าภารกิจนี้เสี่ยงอันตรายแค่ไหน แต่อันตรายครั้งนี้ก็เป็นทางเดียวที่เหลืออยู่อดัมจึงอนุมัติแผนและสั่งให้นักบินคนอื่นๆคอยสนับสนุนจากภายนอกเมื่อพวกเขาบินเข้าไปในยานแม่สิ่งที่พบนั้นทำให้ตกตะลึงเป็นอย่างมากเพราะภายในยานลำนั้นเต็มไปด้วยระบบนิเวศที่สวยงามและมันก็น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากมันมีทั้งป่าและน้ำตกซ่อนอยู่ในนั้นในขณะเดียวกันวิลมอร์ก็ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกกังวล และเขานั้นก็ได้บอกกับแพทริเซียว่า ราชินีเอเลี่ยนรู้แล้วว่าพวกเขากำลังจะมา แพทริเซียจึงรีบไปเตือนอดัมทันทีแต่ทว่าในขณะนั้นทุกอย่างมันก็สายเกินไป ราชินีได้ส่งคลื่นพลังพิเศษทำให้เครื่องบินทุกลำหยุดทำงาน นักบินหลายคนจึงตกลงมาแม้ว่าพวกเขาจะพยายามทำภารกิจแต่มันก็ไม่เป็นผลเพราะเธอมีสนามพลังป้องกันตัวเองไว้อย่างแน่นหนาทันใดนั่นเองคลื่นพลังลูกที่สองจากเอเลี่ยนก็ถูกปล่อยออกมา มันทรงพลังพอที่จะทำลายระบบสื่อสารทั้งหมดภายในพริบตา ทั้งดาวเทียมและระบบป้องกันเอเรียห้าสิบเอ็ดรวมถึงบังเกอร์ของประธานาธิบดี นั่นจึงทำให้ประธานาธิบดีที่อยู่ภายใน จึงไม่รอดจากการโจมตีของยานแม่และส่งผลให้ประธานาธิบดีและทีมงานทั้งหมดเสียชีวิตทันที หลังจากนั้นไม่นาน ผู้นำทหารคนใหม่ก็เดินทางมาถึงเอเรีย ห้าสิบเอ็ด และแต่งตั้งให้อดัมขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ ในขณะเดียวกัน แคทเธอรีนก็แสดงภาพวาดของโอเคนให้กับอัมบูตูดู ซึ่งเขาก็ถอดรหัสบางส่วนได้ ภาพวาดเหล่านั้น กล่าวถึงสงครามระหว่างดวงดาวและการหยุดยั้งศัตรูก่อนที่จะบุกถึงโลก อัมบูตูเข้าใจว่าสเฟียร์ซึ่งสิ่งที่พวกเขาพบในยานต้องการเป็นพันธมิตรกับมนุษย์ เพราะเอเลี่ยนเป็นศัตรูของพวกมันเช่นกัน ในขณะเดียวกันแจ็คและดีแลนพร้อมกับนักบินบางคนก็รอดชีวิตจากการตกในยานแม่ แต่พวกเขาก็ยังซ่อนตัวอยู่ในระบบนิเวศแปลกๆ ในขณะนั้นเอง โอเคนที่อยู่ฐานทัพก็สามารถเปิดแคปซูลของสเฟียร์ได้ และเริ่มสแกนแต่ก็ไม่พบกับสัญญาณมีชีวิตใดๆเลย และเมื่อฟลอยยื่นมือเข้าไปสัมผัสกับเฟียร์ด้วยความสงสัย จู่ๆสเฟียร์ก็ดูดมือของเขาเข้าไป และนั่นก็ทำให้ทุกคนตกใจ แต่ไม่กี่วินาทีต่อมาสเฟียร์ก็ได้ปล่อยฟลอยออกมา และเริ่มสื่อสารกับพวกเขาเป็นภาษาอังกฤษ ในเวลาเดียวกันนั้น ตรวจพบการทำงานของโซเฟียผ่านระบบของเธอ เธอก็เลยสวมชุดเกราะขนาดยักษ์ และก็พร้อมที่จะโจมตีครั้งใหม่ นักบินทุกคนนั้นทำได้เพียงมองดูด้วยความสิ้นหวัง โซเฟียได้อธิบายว่า มันได้สกัดกั้นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเอเลี่ยน และพยายามมาเตือนมนุษย์ แต่มันกลับถูกโจมตีโดยไม่ทันอธิบาย สเฟียเองก็เป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่เคยต่อสู้กับเอเลี่ยนมาก่อน มันเรียกยานแม่ของพวกเอเลี่ยนว่า ยานเก็บเกี่ยว เพราะยานเหล่านี้เดินทางมาจากดาวหนึ่งไปยังอีกดาวหนึ่ง เพื่อดูดเอาแกนกลางไปใช้เป็นเชื้อเพลิง สเฟียเป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวของมัน และยังเก็บซ่อนเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าสามารถใช้ต่อกรกับเอเลี่ยน มันเล่าว่ามีดาวเคราะห์ลับแห่งหนึ่ง ที่ใช้ฝึกผู้ลี้ภัยจากต่างดาว แต่ว่ามันก็ถูกทำลายไปแล้ว พวกเขาเตรียมพร้อมการต่อสู้กับเอเลี่ยน ราชินีเอเลี่ยนจึงหวาดกลัวสเฟียร์และพยายามตามล่ามัน แต่การที่สเฟียร์ถูกเปิดใช้งานตอนนี้ทำให้ราชินีสามารถตามตำแหน่งของมันได้ทันที เดวิดจึงเสนอแผนการล่อราชินีให้มาติดกับดัก พวกเขาซ่อนสเฟียร์จริงไว้ในห้องเก็บของ และก็ได้สร้างสัญญาณจำลอง โดยการติดตั้งระบบฟิวชั่นยานยานลาก เพื่อดึงดูดราชินีให้เข้ามาติดกับ และพวกเขาก็ต้องการอุปกรณ์เรดาร์เพื่อติดตามราชินี อดัมจึงบอกว่ายังมีรถเรดาร์จากสงครามครั้งแรกที่สามารถใช้งานได้ หลังจากนั้นอดัมและเดวิดก็เรียกประชุมนักบินเพื่อแจ้งว่า เนื่องจากดาวเทียมทุกดวงใช้งานไม่ได้ มันจะต้องมีใครสักคนบินเข้าไปเพื่อวางระเบิดในจุดที่กำหนด ซึ่งนั่นก็หมายความว่า นักบินคนนั้นจะต้องสละชีวิตตัวเอง แพทริเซียพยายามอาสารับภารกิจนี้ แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำอะไร วิลมอร์ก็เข้ามาขัดจังหวะและอาสาเสียสละแทน วิลมอร์ตัดสินใจรับภารกิจเสี่ยงตาย แม้ว่าลูกสาวของเขาแพทริเซียจะพยายามคัดค้าน ในขณะเดียวกันจูเลียสที่เพิ่งฟื้นสติขึ้นมา ก็ได้ชวนกลุ่มพี่น้องที่ช่วยเหลือเขาให้เดินทางไปยังเอเรีย ห้าสิบเอ็ด แต่ทว่ารถของพวกเขาน้ำมันก็ใกล้หมดแล้ว พวกเขาจึงแวะที่ปั๊มน้ำมัน และก็ได้พบกับรถโรงเรียนที่มีเด็กๆถูกทิ้งเอาไว้ จูเลียก็เลยอาสาขับรถพาเด็กๆไปยังฐานทัพเอเรีย ส่วนในยานแม่ของเอเลี่ยนนั้น นักบินก็ได้พบกับโรงเก็บยาน แจ็คก็เลยตัดสินใจเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเอเลี่ยน ด้วยการแสดงท่าทางที่กวนตีน ในขณะที่ทีมเพื่อนๆของเขาก็ได้ขโมยเครื่องบินเจ็ตของเอเลี่ยน และก็หนีออกมาได้อย่างเฉียดฉิว ท่ามกลางสถานการณ์อันตรายนั้น แจ็คก็เลยใช้โอกาสนี้ขอโทษดีแลน ที่เคยทำให้เขาเกือบตายเมื่อหลายปีก่อน นั่นก็เลยทำให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน ตัดกลับมาที่ฐานทัพ ทุกคนเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีครั้งใหญ่ แพทริเซียมองพ่อของเธอจากไปทั้งที่ยังคัดค้าน และก็ตัดสินใจบินตามไปช่วย ส่วนจูเลียตและเด็กๆก็เดินทางมาถึงฐานทัพ พร้อมกับราชินีเอเลี่ยนและกองกำลัง และกองทัพก็เริ่มโจมตี เดวิดเห็นรถบัสของจูเลียตและช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างปลอดภัย ส่วนโซเฟียนั้นถูกซ่อนไว้ในห้องเก็บแยก ขณะที่ราชินีถูกหลอกให้เชื่อว่ามันอยู่กับวิลมอร์ แพทริเซียก็บินไปกล่าวคำอำลากับพ่อ ก่อนที่วิลมอร์จะเสียสละตัวเองเพื่อจุดระเบิดในยานแม่ ในขณะนั้นราชินีดูเหมือนจะตาย แต่มันก็กลับฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และมนุษย์ก็ต้องเผชิญกับการโจมตีอีกครั้ง ในขณะนั้นแพทริเซียก็สังเกตเห็นว่า ราชินีปิดสนามพลังชั่วคราวตอนที่เธอโจมตี เธอก็เลยฉวยโอกาสนี้ยิงจุดอ่อน และทำลายสนามพลังงานของราชินีจนเธออ่อนแอลง ราชินีพยายามโต้ตอบและทำลายเครื่องบินของแพทริเซีย แต่แพทริเซียก็หนีออกมาได้ทันด้วยร่มชูชีพ ขณะที่ราชินีเอเลี่ยนกำลังตามล่าดีแลน และทีมของเขาก็กลับมาพร้อมกับอาวุธของเอเลี่ยน และก็โจมตีราชินีด้วยเทคโนโลยีของมันเอง ภายในฐาน เอเลี่ยนได้พบกับสเฟียร์ที่ถูกป้องกันโดยโอเคน ก่อนที่พวกมันจะส่งตำแหน่งไปยังราชินีที่รออยู่ด้านนอก จากนั้นราชินีก็ได้ใช้การเชื่อมต่อรางควบคุมเทคโนโลยีทั้งหมด ให้พวกลูกกระจอกของมันบินมาหาเธอ และก็สร้างสนามพลังอันใหม่ขึ้นมา ทำให้ดีแลนสูญเสียการควบคุมเครื่องบินในทันที ส่วนอัมบูตูและฟลอยด์ก็รีบเข้าไปในห้องเก็บแยกเพื่อต่อสู้กับเอเลี่ยน แต่ทว่าในระหว่างการต่อสู้นั้น เอเลี่ยนตัวหนึ่งก็เล่นงานไอแซค ในขณะที่อัมบูตูและฟลอยด์ก็จัดการกับเอเลี่ยนที่เหลือ โอเคนกล่าวคำอำลากับสามีของเธอ เพราะตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึงสองนาที เมื่อราชินีมาถึงฐาน มันก็เริ่มโจมตีหลังคาเพื่อเข้าถึงสเฟียร์ ดีแลนก็เลยสั่งให้ใช้เกราะเครื่องบินสร้างพายุทอร์นาโด ซึ่งนั่นก็ทำให้แจ็คคิดแผนออก เขาเปิดใช้งานเครื่องบินเสริม และปล่อยให้มันดันพวกเขาออกจากรัง เมื่อราชินีสามารถเข้าถึงโซเฟียและจับไว้ได้ นักบินก็กลับมาควบคุมเครื่องบิน และเปิดฉากยิงใส่เธออีกครั้ง บังคับให้ราชินีออกจากชุดเกราะ เธอนั้นพยายามเดินหนีและเกือบจะจับรถบัสได้ แต่เดวิดก็ถอยหลังก่อนที่ราชินีจะล้มลงและตายไปในที่สุด การตายของราชินีทำให้การขุดเจาะหยุดลง และยานเอเลี่ยนทั้งหมดก็ตกสู่พื้นดิน ผู้คนทั่วโลกต่างเฉลิมฉลอง โดยโอเคนก็ได้ยืนยันว่าโซเฟียนั้นอยู่ในสภาพที่ดี แต่เดวิดก็กังวลว่าโลกอาจจะไม่รอดพ้นจากการโจมตีครั้งต่อไป โอเคนจึงเตือนว่าโซเฟียมีโปรแกรมฝึกฝนบนดาวที่หลบภัย ดังนั้นก้าวต่อไปของมนุษยชาติก็คือ การเข้าร่วมสงครามระหว่างดาว และหนังก็ได้ตัดจบลง